สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เหรียญสยามนะครับช่อง Boss Coin Channel ครับวันนี้ Boss Coin Channel นั้นจะมาบอกเล่าเรื่องราวของเหรียญสิบบาทนี้นะฮะที่เป็นกระแสดีแล้วก็มีแนวโน้มที่ราคาจะพุ่งแรงขึ้นไปเรื่อยๆครับเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับในส่วนของเหรียญสิบบาทพศนี้แต่จะมีหลายลักษณะนะครับทำให้ราคานั้นแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ Boss Coin Channel นั้นจะมาให้ความรู้เพื่อนๆนักสะสมนะครับนะฮะให้ได้เข้าใจว่าเหรียญลักษณะแบบไหนนะฮะที่เป็นพศเดียวกันแต่จะมีราคาที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับเรามาดูกันครับในส่วนของเหรียญนี้มีความสำคัญอย่างไรเชิญชมครับ เหรียญนี้คือเหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแน่นอนครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปนะฮะของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้านะครับผินพระพักตร์ไปฝั่งซ้ายมือของท่านจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือนั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับเราไปชมด้านหลังกันว่านะครับด้านหลังของเหรียญนี้นั้นเป็นพศอะไรมีความสำคัญอย่างไรเชิญชมครับ นี่คือด้านหลังของเหรียญสิบบาทนะครับอยู่ตรงกลางเหรียญนี้นะครับจะเป็นในส่วนของวัดอรุณนั่นเองนะครับที่เราพบเจอกันได้ง่ายจะมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับอ่ามีนะฮะพศบอกแล้วก็ด้านล่างบอกราคาคือสิบบาทครับเหรียญที่ผมกำลังจะพูดถึงกับเพื่อนๆนั้นคือปีพศนี้ครับคือพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับเหรียญรุ่นนี้นั้นต้องบอกว่าเป็นกระแสที่ดีเป็นที่ต้องการของนักสะสมจำนวนมากครับมีการเล่นหากันอย่างกว้างขวางนะครับในส่วนของจุดสำคัญนะฮะที่จะทำให้เหรียญนะครับปีเดียวกันแต่ราคานั้นแตกต่างกันผมจะแนะนำเพื่อนๆแบบนี้นะครับหากท่านไปเจอเหรียญลักษณะแบบนี้ครับขออนุญาตขึ้นภาพหน้าจอให้ชมครับ นี่ครับถ้าเป็นภาพลักษณะแบบนี้นะครับที่เป็นเปล่งรัศมีออกมาแบบนี้จะมีราคาสูงกว่าปกตินั่นเองนะครับปกติแล้วที่เล่นหากันนะครับในกลุ่มนักสะสมนั้นนะครับเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั้นก็เล่นกันอยู่ที่ ห้าสิบ บาทไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับนี่คือราคากลางในกลุ่มนักสะสมเล่นหากันแต่ถ้าท่านเจอลักษณะแบบนี้นะครับขึ้นภาพหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ หากท่านเจอลักษณะแบบนี้ที่เป็นเปล่งรัศมีนั้นจะมีราคาสูงตั้งแต่นะฮะสามร้อยบาทขึ้นไปเลยทีเดียวในสภาพ ยู เอ็น ซี นะครับมีการประมูลกันล่าสุดจบไปถึง เจ็ดถึงแปดร้อย บาทหรืออาจจะเป็น หนึ่งพัน กว่าบาทก็อาจเป็นไปได้นะครับเพราะว่าเหรียญลักษณะแบบนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะฮะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านั้นผมต้องบอกเพื่อนๆว่ามีขบวนการผลิตไม่เยอะนะครับอยู่ที่ เก้า แสนเจ็ดหมื่น เหรียญเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไม่ทราบว่ามีการดึงกลับนะฮะเหรียญชำรุดอะไรเข้ากองกระสาบนั้นเท่าไหร่นะฮะจำนวนที่เราพบเจอในท้องตลาดจริงๆนั้นจะถึง เก้าแสนเจ็ดหมื่น หรือไม่นั้นก็ไม่ทราบเหมือนกันเนื่องจากว่านะครับการค้นหานะฮะจากเหรียญจำนวนมากของ Boss Coin Channel นั้นนะครับปรากฏว่านะครับเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั้นหาแทบไม่เจอแล้วนะครับหากเพื่อนๆหาเจอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็เก็บสะสมกันได้เลยนะครับเพราะเหรียญรุ่นนี้นั้นมีราคาเก็บมากรวยมากครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดสาระดีๆข่าวสารรวดเร็วทันใจกับ Boss Coin Channel นะครับความหมายของเหรียญความหมายของธนบัตรแบบลึกๆนั้นนะฮะเราจะนำมาฝากนะฮะเพื่อนๆนักสะสมกันเป็นประจำพร้อมกับการอัปเดตข่าวสารนะครับคลิปใหม่ๆอยู่ทุกวันนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับขอกล่าวคำว่าขอขอบคุณและสวัสดีครับ